เอ้
<laughs> เจ็บท้อง
โอ้คลิปของ SUNFESOVERLOAD เนี่ยมันสนุกจริงๆเลยโคตรตลกเลย ตอนนี้ขำหรือร้องไห้วะเนี่ย เอ๊ะใครมานะฉลามไปเปิดประตูเร็ว
โอ้ทำไมจะต้องไปเปิดล่ะเนี่ยฉันจะดูคลิปของพี่ปอ SUNFESOverload ซะหน่อย
โอ้ยไปเปิดก่อนเดี๋ยวฉัน stop ให้ไปไปเปิด
ก็ได้เออ เอ้ยใครล่ะเนี่ย หวัดดีครับมีอะไรให้ช่วยล่ะครับคุณลุงช่วงนี้มือถือของลุงมันช้ามากไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนเลยพอจะมีวิธีช่วยให้มือถือของลุงกลับมาเร็วแรงทะลุนรกไหม
ถ้ามือถือลุงช้าแบบนี้ใช้แอป Nox Booster สิครับ
ใช่ครับลุงฟังก์ชันของมันน่ะก็จะมีมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็น boost แรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับมือถือทำให้มือถือของลุงเร็วแรงทันใจ
หรือจะเป็นการล้างไฟล์ขยะช่วยทำความสะอาดมือถือของลุงเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลทำให้เครื่องลุงเบาไม่หนักแน่
หรือถ้าลุงชอบเล่นเกมอ่ะนะก็จะมีฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมด้วยนะลุงมันจะเป็นการปิดแอปที่กำลังทำงานเบื้องหลังน่ะทำให้มือถือของลุงรันเกมได้อย่างเต็มที่เลยทำให้เกมลื่นไหลไม่ค้างไม่กระตุกสายเกมเมอร์ห้ามพลาด
และแอปนี้เป็นแอปใหม่มาแรงเลยนะลุงโหลดฟรีไม่มีโฆษณาแถมขนาดไฟล์ก็เล็กด้วย
อันนี้นะลุงวิธีโหลดก็ลุงก็เข้าไปที่ Play Store นะลุงจากนั้นก็ search ไปว่า Nox Booster แล้วก็ลองโหลดดูนะลุงโอเค ลุงจะลองโหลดใช้ดูแล้วกันนะถ้ามันดีจริงเนี่ยเดี๋ยวลุงจะให้ไฟดาวเลย
ส่วนใครที่มีปัญหามือถือกระตุกแบบลุงคนนี้นะฮะสามารถโหลดแอป Nox Booster ได้ที่ Play Store เลยนะครับหรือที่ง่ายกว่านั้นก็คือโหลดได้ที่ใต้คลิปนี้เลย
อย่าลืมไปโหลดใช้กันเยอะๆนะครับโทรศัพท์จะได้เร็วแรงกันโอ้โห
แบบแรงปูดปีดปาดโป๊ดเลยใช่ไหม
ใช่แรงแบบปูดปาดโปดปีดปูดเลยไหนลุงลองพูดสิอ๋อแรงแบบปูดปาดโปดปีดปูโอ้โห
พวกเรากบ
หลาม
ถ้าพูดถึงฮีโร่ที่แบบว่าสุดแข็งแกร่งและสามารถบินได้ฉลามนึกถึงตัวอะไร
ฉลามฉันนึกถึงฉลาม
ฉลามก็บ้าแล้ว โอ้โหอย่างนายว่ายน้ำเป็นอย่างเดียวเว้ย
เอา เอาถ้าไม่ใช่ฉลามแล้วมันจะเป็นอะไรเรา
ก็คือกบนะทุกคน
ก็จะขอปืนยิงดีกว่าฉันไม่ตบหรอก
<laughs> อย่าอย่าทำฉันมาเอาจริงแล้วทุกคนถ้าพูดถึงฮีโร่ที่โคตรเก่งทุกคนเราต้องรู้จักซูเปอร์แมนอย่างแน่นอนใช่ไหม
น่าจะก็รู้จักนะเออทำไมอ่ะ
เพราะวันนี้เราจะมาเจอกับซูเปอร์แมนฉลาม
เฮ้ย
คือฉันไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นนะฉันกลัว
พวกเราเป็นวายร้ายกันเหรอเขาเลยต้องมาฆ่าพวกเราเนี่ย
<laughs> คือฉันกลัวมากเลยพอฉันได้ยินชื่อว่าซูเปอร์แมนจะต้องมาเจอกับเราฉันกลัวมาก
โอ้ยขาสั่นดุกดิก
โอ้โห
นี่
คือเป็นสัตว์ประหลาดยังไม่ค่อยกลัวเท่านี้เลยอ่ะนี่คือซูเปอร์แมนเลยนะ
เขาโหดจริงหรือเปล่าพวกเรายังไม่รู้เลยนะเจ้ากบเขาอาจจะกระจอกก็ได้นะ
เออนะบางทีอาจจะเป็นซูเปอร์แมนจีนแดงมาแทนก็ได้ วันนี้นะคะเราจะมาทำการเจอซูเปอร์แมนทุกคนคิดว่าเราจะรอดหรือเปล่าคิดว่ารอดกดไลค์ไม่รอดกดไลค์นะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้จะโหดแค่ไหนไปกันเลย
ไปกันเลย
ไป let's go และนี่ก็คือซูเปอร์แมนฉลามนายอย่าไปถือมีดแบบนั้นใส่หน้าเขาเดี๋ยวเขาจะคิดว่านายจะปองร้ายแล้วเขาจะต่อยหน้านายนะ
นายเคยดูในหนังไหม Superman น่ะสามารถกันกระสุนได้ใช่ไหม เออ ฉันก็เลยอยากลองดู
เฮ้ยนายจะฟันเขาเหรอ
เฮ้ย แข็งโป๊ก โอ้
โอ้ย เสียงเหล็ก
นี่ยิงหน้าโอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โฮ Superman เออ
ฉลามคิดว่าสองตัวนี้ตัวไหนชนะอะระหว่างฮีโร่ฝั่ง ดี ซี กับฮีโร่ฝั่งมาเวล
โอ้โฮ ก็ต้อง Marvel สิครับเออ
เออนี่เดี๋ยวฮะมีความแข็งแกร่งมากกล้ามใหญ่มาดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะชนะทุกคนมาเลยฮะตอนนี้โอ้
เฮ้ยโอ้โฮ
ว้าว
โอ๊ย
โอ้โหยิงพลังไปเอ้ยตอนนี้ฮักเป็นตัวตัวเขียวทุกคนแล้วซูเปอร์อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหดูดิดู
โอ้โฮ โอ้โฮ อ้าว ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลอยลอยจะกบโอ้โฮ เฮ้ย
โอ้ยดาวตกปะเนี่ย
เออ อะไรกันเฮ้ย โอ้โฮ โอ๊ยโอ้โฮ
เออ คือทำไมศึกมันอลังการเนี่ยวะเนี่ย
โอ๊ย โดยเฉพาะ Superman อะมันบินต่อยเลยอะ เฮ้ย โอ๊ย มัน ทำไมมันดูเท่และสูสีจังเลย เนี่ย <chuckles>
เออคือมองไม่ทันเลยทุกคนตอนนี้
หายไปไหนแล้วอะ
เอาตอนนี้เหลือแค่แฮก
เฮ้ย Superman หลุด map แล้วเนี่ย <chuckles>
ซูเปอร์แมนได้หายออกไปจากจักรวาลนี้แล้วแต่รู้สึกว่าซูเปอร์แมนจะไม่ตายนะเหมือนแบบว่าจะแค่หลุด map นะทุกคนเพราะดูเดอะฮักดิทุกคนเหมือนกำลังตามหาอยู่ไม่รู้ผลเลยว่าใครแพ้ใครชนะเดี๋ยวครั้งนี้ลองให้สู้กับขุนแม่ดูแล้วกันทุกคน
Superman ปราบเหล่าร้าย โอ้โฮ
เริ่มเลยโอ้โหดูดิ
เปี้ยงอ้าว อ้าว บินไปไหนอะ เออ Superman เฮ้ย กลับมาก่อน เฮ้ย
โอ้ยเอาวะเอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยกระเด็น กระเด็น เฮ้ย Superman กระเด็น
โอ้เหมือนบินสู้อ่ะทุกคนนีพุ่งไม่ดีพ
เอ่อโอ้โฮ เอุ่
งชนไหมเออ
อโอ้โฮ
มองไม่ทันกับกะเอ้ยเอ้ยเรียกลูกมาเรียกลูกมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ๆ ๆ ๆคุณแม่เรียกลูก เออ เฮ้ย
อ้าว เรียบร้อยคือซูเปอร์แมนนี่คือเป็นสายสู้เร็วมากทุกคนแบบบินไปบินมา
เออ โอ้โฮ แต่ตอนวิ่งช้ามากเลยเนี่ย <laughs> ว้า
เออ
โอ้โฮ ยี่
ฉลามนี่ก็แบบว่าไปทำร้ายเขานะระวังเขาจะเอาคืนสองเท่าฉลามลองดูเลื่อนหน่อยว่าเท่าไหร่
หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เดี๋ยวเรามาเจอพี่ใหญ่เบเฮมอตบ้างทุกคนมาดูสิครับว่าพี่เบเฮมอตตกอับของเราจะสามารถชนะซูเปอร์แมนได้หรือเปล่ามาทุกคนโอ้โหดูซูเปอร์แมนบินอีกแล้ว
<chuckles> โอ้โฮ นี่พุ่ง ๆ อ้าว
อ้าว เฮ้ยหายจริงว่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูอีกรอบทุกคนรอบเมื่อกี้คือมองไม่ทันจริงๆนะฮะมาดูเลยครับผมตอนนี้เบเฮมอตมุดลงไปซูเปอร์แมนบิน
อ้าว เฮ้ย หายจริงด้วย เออ
นี่อย่าบอกนะว่าเบเฮมอตตีซูเปอร์แมนทีเดียวตายอ่ะ
ไม่จริงใช่ไหม เออ
เฮ้ยเอาว่า ถึงแม้ว่าช่วงนี้เบเฮมอตจะตกอับแต่ว่าก็สามารถชนะซูเปอร์แมนได้
โอ้โฮ ดูดีใจใหญ่เลย หมุนตัว นี่เป็นไง เก่งหรือเปล่าครับ ชมผมอีก ชมผมอีกเออ
โอ้เก่งมากเจ้าจิ้งจก
<chuckles> เก่งมากจิ้งจกน้อย
<laughs> วันนี้น้อยเลย <laughs> เดี๋ยวต่อไปทุกคนลองให้สู้กับการ์ตูนด็อกดูนะฮะไหวไหมซูเปอร์แมนฮะถามตรง
Superman ไม่เคยแพ้ Superman เก่ง เก่งมาก
โอ้โห การ์ตูนด็อกสู้ไหวไหม มาแล้วตอนนี้เอ้ยเอ้ยครั้งนี้ไม่บินว่ะ
เฮ้ยโอ้โฮ เฮ้ย ๆ เฮ้ย ไม่กระเด็นเลย เฮ้ย
โอ้เอาว่ะเอาว่ะครั้งนี้ไม่บินครั้งนี้ไม่บินต่อยไปดิเออเสียงโคตรดัง
โอ้ อา โอ้โฮอุ๊ย
เอา
กระเด็น กระเด็น โอ๊ย Superman กระเด็น
เออต่อยไปดิ
ต่อยเออ
เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นการสู้แบบใกล้ๆแบบนี้
โอ้โฮ เออ โอ้โฮ
โอ้โอ้เสียงดังเสียงดัง
<chuckles> ครั้งก่อนเอาแต่บิน โอ้โฮอุ๊ย
โอ้โห
ๆเลเซอร์เลเซอร์
โอ้โหโอ้โห
โอ้ อุ๊ย อุ๊ย อัดกำแพงเลย เฮ้ย เฮ้ยบินแล้วบินแล้ว
เฮ้ยบินไปแล้วบินไปแล้ว
เปี้ยง อ้าว
อ้าว
โอ้โฮ กระเด็นขึ้นฟ้ากระเด็นขึ้นฟ้า นี่
สู้ไหมเอ้ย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 ลากไปไหนลากไปไหนใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยตามไม่ทันตามไม่ทันต่อยไม่แรงเน้นอลังการไว้ก่อน
เปี้ยงโอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮ เออ ๆ โอ้โฮ เน้นแต่เท่ ดีแต่ท่า เออ
เออคือมันเท่นะยอมรับว่าเท่แต่รู้สึกมันจะโจมตีเบา
นั่นดิ เหมือนมันไม่โดนเลยด้วยซ้ำเนี่ย <laughs>
เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันทุกคนไม่น่าจะรู้ผลนะครับถามตรงๆฉลามคิดว่ารอดไหม
เฮ้ย ฉันคิดว่ารอดนะ
เฮ้ยน่าจะมีความมั่นใจเหรอวะ
เฮ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อฉันเถอะ ถ้ามันพุ่งเข้ามาฉันจะเอาขวานนี่จามหน้ามัน เออ
ได้เวลาช่วงสำคัญแล้วนะฮะซูเปอร์แมนปะทะบ้านไปดูกันเลยว่าจะรอดหรือเปล่า let's go
งำ ๆ กินผักเพิ่มพลังก่อนแป๊บหนึ่ง กินกล้วย เออ งำ โอเค เออ แข็งแกร่ง
นี่คือบ้านหลังแรกทุกคนและนี่ก็คือคุณซูเปอร์แมนนะครับอย่าทำผมแรงนะผมขอร้อง <laughs> ถ้าคุณทำผมเจ็บนะผมจะไปขโมยเกงในบ้านคุณเนี่ย เราเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนเริ่มมาเริ่มเลยดีกว่าว่าจะรอดหรือเปล่าดูกัน รอดไหมรอดไหมเอ้ย
เฮ้ย เออ
โอ้โหพริบตาเดียว
อ้าว เฮ้ย มันทำอะไรพวกเราวะ <chuckles>
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รู้ตัวอีกทีก็เห็นฝาบ้านแล้วอ่ะทุกคนต่อไปเอาบ้านที่ดูดีขึ้นมาหน่อยนะฮะเป็นปูนหน่อยมาดูดีกว่าบ้านนี้จะรอดหรือเปล่าเริ่มมาเลยฉลามเออ
เออโอ้โฮ
คือตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยตายแล้ว
รวดเร็ว ไม่เจ็บเลย ไม่รู้สึกเจ็บ <chuckles>
ครั้งนี้เป็นบ้านสูงนะครับบอกเลยว่าสูงไปก็ไร้ประโยชน์ <laughs> เพราะเพราะซูเปอร์แมนบินได้อ่ะทุกคนมาอยู่ในนี้ดีกว่าฉลามอยู่ด้วยหวังว่าจะรอดนะครับ
<chuckles> เฮ้ย ไม่ต้องหวังหรอกไม่รอด เออ
<laughs> เอาก็หวังไว้ก่อนสิเออจะได้มีกำลังใจเอาล่ะฉลามมา
เห็นไหม ฉันบอกแล้วไม่ต้องหวังหรอก <chuckles>
จบคลิปเลยไหมจบเลยไหม
<chuckles> เฮ้ย จบดีกว่าฉันว่า <laughs>
<laughs> ทุกคนครับผ่านมาสามบ้านเป็นแบบนี้ทั้งสามบ้านเลยมาดูดีกว่าบ้านนี้จะปกป้องเราได้หรือเปล่าทุกคนไปกันเลยฉลามเข้าไปอยู่เลย
เฮ้ย อยู่บ้านก็เหมือนไม่อยู่อะเจ้ากบ เออ แป๊บ ๆ ตาย แป๊บ ๆ ตาย กดปุ๊บตายปั๊บ เออ
เออขอโทษด้วยนะทุกคนถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันไม่ลุ้นมันโหดจริงอะตัวเนี้ยมาเลยมาลุ้นมาลุ้นกันดีกว่าอู้ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก โอ้ ว้าว
เฮ้ย ๆ ๆ เฮ้ยเสียงเสียง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงเดินเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านนี้รอดเหรออ่ะเปิดประตูให้มันเข้ามาดูดิ
เฮ้ย
อ่ะ ถ้าเปิดประตูเป็นไงทุกคน ฉลามออกไปก่อนดิฉลาม ดูซิจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้
เฮ้ย อุ้ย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 
โอ้ย มันหันมา มันหันโอ้โฮ
อุ้ยอุ้ยมันทำพื้นสะเทือน
อุ๊ย
แจ๋วแหววเลยบ้านนี้รอดทุกคนอ่ะให้มันตีหน่อยละกันสงสารมัน
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว อะไรอะ
คือเมื่อกี้เดินมาแล้วนี่ซูเปอร์แมนเห็นเงาซูเปอร์แมนไหมอ้าวอ้าว
เฮ้ย โอ้โฮ
อ้าวเมื่อกี้มันมุดดินไม่ใช่แหละและนี่คือบ้านต่อไปทุกคนไปฉลามเข้าไปอยู่เลยดีกว่าคลิปนี้อาจจะแบบว่าผ่านบ้านไปรวดเร็วนิดนึงเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ทุกคนบ้านนี้ต้องรอดทุกคนเริ่มมีความหวังแล้วเริ่มมาเลย
เฮ้ย ไม่มีแม้แต่เลือด โอ้โฮ สุดยอด <chuckles>
รอดอ่ะเออรอดประตูไปสู่นรกและนี่คือบ้านเทพของเราอันสุดท้ายทุกคนจะเห็นได้ว่าคลิปนี้แตกต่างจากคลิปอื่นตรงที่ว่าเราเอาบ้านเทพมาสามบ้านแล้วนะฮะมาฉลามเออ
โอ้
อืมพอแล้วพอแล้วไม่สู้แล้ว
เออ นั่นดิ พอแล้วไม่สู้แล้ว เอ๊ย หรือว่าเราจะลองขับเครื่องบินดีอะเจ้ากบ
<laughs> ขับเครื่องบินหนีซูเปอร์แมนเลยนะ
<chuckles> เออ
โอ้โหอ่ะลองดูก็ได้เอาล่ะทุกคน
อย่า
เครื่องบินปะทะซูเปอร์แมนมาดูเลยดีกว่าโอ้โหเครื่องบินนี่บินยังจะไม่รอดอยู่แล้ว
โอ้โฮ
<laughs> ยอมรับเลยว่าคุณโหดซูเปอร์แมนโหดมากๆเลยคือเรารู้สึกท้อมากทุกคนแต่ยังดีนะครับมีบ้านรอดหนึ่งบ้านเออ
โยโฮ
ก็ยังดีอยู่ อะไรทุกคนชอบกันไหมครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้นี่ปลูกได้เลยสามสิบห้าบาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวอะไรที่จะมาเจอกับเราก็รอดูทุกคนไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบาย
อา บ๊ายบาย มาธา เออ บ๊ายบายนะ มาธา